บอกพร้อมไหมผู้รักษาประตูผมจะยิงแล้ว
เออ
ไปขวาเวียงเวียงตรงกรอบไหมไม่ตรงฮะ
อ้าวอ้าวอ้าว
คนเตะ corner kick ลูกแรกของเกม กดดันได้ไหมลูกนี้โยกยาวๆโคกโอ้ไม่ตรงอ่ะ ลูกนี้ลมมันแรงไปนิดนึงอ่ะ แต่กำลังมาเอาโดนตัดนะ แทงยาวๆลึกๆถึงด้วยพี่เวยังไง control ไม่ได้ยิงพี่บอลยืนเซฟนิ่มๆ พี่เวโอ้โหเก็บกินหมดเลยฮะพี่เซนเตอร์เอ้าแล้วยังได้อยู่แล้วยังไงยิงเรียบร้อยยังยังอยู่ยังได้ยิงยังมีลุ้นต่อยังไง แล้วปาดมายิงเรียบร้อย มาแล้วครับประตูแรก เป็นทางด้านของ เอส จี วาย ขึ้นนำหนึ่งประตู
ง่วงว่ะ
ออกขวาสุด มองข้างบนยกไหมยกขึ้นไปวัดกันข้างบน ลองส่งให้พี่พี่ยิงโอ้โหข้ามขานะ ยิงขึ้นมาก่อนแล้วเก็บไว้ก่อน เตะมองแล้ว มาพี่ ตรงกลางระยะทำการแล้วล็อกหนีได้หนึ่งยิงเซฟฮะโอ้ย โอ้ใส่เสื้อตัวนี้มาเซฟสุดๆเลยฮะเอ้าบอลลงดูสวยด้วยระวังกันด้วย ออกซ้ายสุด มาเปิดทัดแล้วยังไงยังยังพลองสองหนึ่งไม่กลัวยังไงไป ปาดเข้ามาโอ้ยเซฟฮะผู้รักษาประตูอ่าน ไม่ยอมปล่อยให้บอลนี่ทะลักไปถึงเสาสองได้แล้วลึกมาลูกนี้ก็โดนนะเกมนี้ พุ่งขึ้นมายังไงต่อต้นเบาๆตวัดยก ติดบล็อก พี่เต้สายเข้าสายยิงเรียบเสา ล็อก เอาย้ายไปขวาแล้วฮะพี่โยงโยกอีกทีพี่เต้นโอ้ จะตั้งเข้ามาข้างในให้แม่นนะ โดนบางเกินไปนะบังบังเลาะมา แล้วพี่โยงปวดไม่โดนบอล แทง ไม่แทงฮะออกโอ้ขวาโอ้แล้วหมดเวลาการแข่งขัน เป็นชัยชนะของพี่ เอส จี วาย หนึ่งประตูต่อศูนย์